บทที่สิบสอง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตระโคภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอธิตังจิตจะอภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุภิกขเวอธิตังรูปังอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมปัสสยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสกินา โมหัตกินาทิตังชาติยาชรามานะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขีหิทุมนัสสิหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาทามิโสตังอทิตังคันสันสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัม ปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหัตกินาทิตังชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขีหิทุมนัสสิหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิ คานังอทิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสอทิโตคะยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตัง อทิตังราคะกินาโทสกินาโมหัตกินาทิตังชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขีหิทุมนัสสิหิ อุปยาสหิอทิตันติวาทามิ ชิวหาอทิตารสาชิว ชิวหาทิตารสาอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยามปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุมสุขังวา ตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหัตกินาทิตัง ชาติยาชรามณะมระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขีหิทุมนัสสิหิอุปยาเสหิตันติวาทามิกายโยทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสทิโตยามปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิทุมนัสสิหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิ มโนอทิโตธรรมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโน สัมปัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัมปีอทิตังเกนะอทิตัง อทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาทิตังชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิทุมนัสสิหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุปัสมิงปีนิพินติรูเปสุปีนิพินติจักขุวัญญาณิปีนิพินติจักขุสัมปัสสิปีนิพินติยัมปิทังจักขุสัมปัสสยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ โสตัสมิงปีนิพินติทัตเทสุปีนิพินติโสตวิญญาณิปีนิพินติโสตสัมปัสสินิปีนิพินติยัมปิทังโสตสัมปัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ หานาสมิงปีนิพินติคันเทสปีนิพินติคานาวิญญาณิปีนิพินติคานาสัมผัสสปีนิพินติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติชีวิหายปีนิพินติระเสสุปีนิพินติชิวหาวิญญาณปีนิพินติ ชีวหาสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิทังชีวหาสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติกายสมิงปีนิพินติโพเทสุปิ โพธัพเพสุปีนิพินติกายวิญญาณิปีนิพินติกายสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิทังกายสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติทัสมิงปีนิพินติธัมเมสุปีนิพินติมโนวิญญาณิปีนิพินติมโนสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิทังมโนสัมผัสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุมสุขังวาตัสมิงปีนิพินติ นิพินทังเวรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณังโหตินา ขีนาชาติสุวุสีตังพรหมจาริยังกตังกรณียังนะปานาปรังอัติ อิ อิทัตตายาติปชานาติติอิทมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจจปานาเวยากรณสมิงพยาเมนะ พัญญาเมนะตัสสะภิกขุสหัสสะ สหัส สัสสะ อนุปทายะอาสเวหิจิ อาสเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสาม เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติกปิระ อิสิปตเนนะมิทะคเยตระโขภควาตั ปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจาหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสานายิทังรูปังอภัทยสังวัตยะละเพทะจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหตุติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภัทยสังวัตตินะจละเพทะรูเปเมเอวังรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจหิทังอภิกขเวเวทนา อัตตา ภิกขเวอัตตาอภิวัสสะนายิทังเวทนาอาภาสยสังวัตยะละเพทะจะละจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยัสมาจะโขภิกขเวเวทนาอัตนัตตาตัสมาเวทนาอาภาสยสังวัตตินะจะละพัตติ ละพัตติเวทนายายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสสานายิทังสัญญาอาภาสยสังวัตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญามา เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจะโขภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาสยสังวัตตินะจะละพัตติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสสะ สุงอภิวิสสังสุนะยิทังสังขาราอาภาสยะสังวัตเตยุละเพทะจะสังขาเรสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาโหสันติตัสมาสโขภิกขเวสังขาราอนัตตาสังตัสมาสังขาราอาภาสยะสังวัตตันติ นาจะละพัตติสังขาเรสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาโหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสสานายิทังวิญญาณังอภาทยสังวัตยะลัพเพทะจาวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทยสังวัตตินะจลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสุนติ ตังกิงมัจจถาภิกขเวรูปังอนัตนิ นิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปาลินามัทมังกลังนตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัจจถาภิกขเววิทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปาลินามัทมังกลังนตังสมนุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัจฉถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวตังสุขังวติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังโนตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัจฉถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังโนตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัจฉถาภิกขเววิญญาณัง จา วิญญาณังนิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวตังสุขังวติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกลังโนตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอตาติโนเหตังพันเตตัสมาหิตะภิกขเวยังกิจจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตาวาปหิทวาโอราดิกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเอตังมะมะนะเนโสหมัสมินะเมโสตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนัง นาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปยาทุเรปัสสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังนะมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพา สัญญาเนตังมะมะ นะเนโสหัมัสมินะเมโสอตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพังยะเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตาวาพหิทวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินติเวทนารุ เวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชติสุวุสิตังพรหมจาริ ยังกตังกรณียังนาปรังอัตถิ อิทัตตายาติยาชนาปชานาตีติอิธมาโวจะภควา อัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิจจปานาเวยากรณสมิงพัญญามณีปัจจวัคคียาภิกขุนังอมนุปปทายะ อาสเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ